สวัสดีค่ะกับช่อง ไอ ดี ไอ นะซุปเปอร์ไซย่า วันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจคือ เลี้ยงน้องไอมอง เมื่อกี้นะครับเราได้คลิปลงหนึ่งคลิปแล้วเนาะ
เพลงช้าง
เพลงช้างเนาะ
อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เย้
<laughs> เออ
โอ๊ย
<laughs> น้องงงเลยใช่ไหมลูก งงเลยพี่ดินทำอะไรเนาะ
โอ๊ย
อ้าวพี่ดินก็มาแสดงให้น้องด้วยข้างหน้า มีนักแสดงด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเอาลง YouTube มั่งเนี่ย ไอดินเลี้ยงน้องเนี่ย ใช่ไหม ไม่ได้ลง YouTube นานแล้ว
โอ๊ย
น้องดูใครเนี่ย ดูพี่ดินหรือว่าดูทีวี พี่ดินทำท่าประกอบนะครับ ทำไม่ทันนะครับ <laughs> นี่ไง นี่ไง พี่ดิน ช้างอยู่ไหน เออ เนี่ย อ้าว โอ้โดนน้องนั่นน่ะ อ้าวทำท่าประกอบไหม เริ่ม ที่ปัดน้ำฝนใช่ไหม กุญแจรถ มันต้องบ้ากุญแจรถ เรากระบะหรือฟีดถามดู
แม่คุ้นอะไรอันนี้
เอา คอนเซลมอน แมคโครลำพูน
แมคโครลำพูน ไปโทอยู่นี่มันบ่มีบ่เฮ้ยคือไปเอาไก่แมคโครลำพูน มองว่าไปซื้อของ
บ๊ายบาย ต่อไป